เราคิดว่าเราพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเปล่าจากการทำงาน มีอาการมีไข้แล้วก็ปวดหัว เป็นมาประมาณอาทิตย์หนึ่งไม่ดีขึ้นเลย ก็เลยโทรหาแม่ อยากไปหาหมอแล้ว ถึงโรงพยาบาลปุ๊บก็ได้ admit เลย ก็มีอาจารย์หมอมาประเมินอาการให้ทุกอย่างครบหมด มันมีความผิดปกติกับเม็ดเลือดขาว หมอก็ฟันธงเลยว่าใช่แล้วล่ะคุณพี่เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะ สรุปยังไม่ถึงวันที่คุณหมอนัดจะมาปลูกถ่ายที่มีอาการซะก่อน มันกลับมาค่อนข้างเร็วอาจารย์หมอการันตีให้ไม่ได้และว่าเหมาะที่จะปลูกถ่ายหรือเปล่า แต่ระหว่างทางที่รักษาติดเชื้อหลายรอบเยอะมาก เข้า ไอ ซี ยู ไป สาม หรือ สี่ รอบนี่แหละ ช่วงที่ให้คีโมแล้วร่างกายเราภูมิต่ำภูมิเราจะ drop ลงมากๆที่แทบจะไม่ออกจากห้องเลยนะ สอง ปีที่ admit อะค่ะ แล้วตอนนั้นหมอก็ออกมาคุยกับแม่ คุณแม่ทำใจนะคะ คุณแม่น้องตุ๊กจะไม่อยู่กับเราแล้วนะ คุณแม่ต้องทำใจนะ ต้องผ่าน ไอ ซี ยู ทุกคนอะคนไข้ที่ได้คีโมของโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวอะค่ะ น้องเขาก็แนะนำไหวกับตัวนี้มานะ ที่กิน สี่ เม็ดคือแบ่งเป็น สอง สอง เรากินแล้วแบบจากเดิมที่รอบ cycle แรกที่ได้ยาไปอะเป็นเดือนกว่าเม็ดเลือดเราจะขึ้นมาสู่ค่าปกติ มันลดระยะเวลาลงเหลือแค่ประมาณ สอง อาทิตย์ แล้วผลแลบเราโอเคเลย กินมาเรื่อยๆ ติดตามอาการอยู่เรื่อยๆ ทานทุกวัน อาการเราก็โอเคดีขึ้นค่ะเลือดมันดีขึ้นทุกอย่างเลย ปกติหมดเลย ตรวจไปล่าสุด สอง เดือนที่แล้ว ผลก็ปกติดีสี่ปีกว่าแล้วที่ระยะโรคสงบอาหารเสริมก็ยังทานอยู่ อาหารช่วยชีวิต มันไม่ใช่อาหารเสริม มันคืออาหารช่วยชีวิตช่วยพี่ได้เยอะเลย ตัวนี้กำลังใจจากตัวเองและคนรอบข้างสำคัญสุดๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ mindset มองภาพตัวเองให้ชัด เราจะไปข้างหน้าณจุดนั้นแบบไหน เราจะหายป่วย เราจะเดินกลับบ้าน เราจะยังไง ชีวิตเราเกิดมาเพื่อจะมีความสุข ไม่ใช่เกิดมาเพื่อจะทำงานหรือหาเงินอย่างเดียว ต้อง balance ชีวิตให้ได้
ถ้าฟังแล้วคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดแชร์ออกไปเพื่อคนที่คุณรัก และสอบถามผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติมได้ที่ LINE at zenezz Z E N E Z Z
ควรกินอาหารหลากหลายครบห้าหมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมเป็นประจำ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนบริโภค เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน ไม่มีผลในการป้องกันหรือรักษาโรค